นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่
อืม
ก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองที่ทุกคนกำลังอารมณ์ดีมีความสุข
อืม
ได้ฉลองก็ฉลองกันไม่สุดนะคะเพราะว่าเกิดเหตุที่เรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมเลยก็ว่าได้ เพราะมีผู้เสียชีวิต
อืม
1 คนด้วยนะคะ กับ การฉลองแชมป์
โอ้โห
นี่ ซูเปอร์โบว์ 2024 ใช
มันไม่ควรเป็นภาพนี้นะพาเหรด่ ขบวนพาเหรดฉลองแชมป์อ่ะ
ค่ะ
มันควรจะมีแต่ความสุขแล้วก็ความเฉลิม
เนอะ
นี่อันนี้ผู้ต้อง
ฉลองภายในเมืองไง
อืม
สงสัยนะคะ ก็คือเป็น1ใน 3 ผู้ต้องสงสัยแหละนะคะที่เขาจับได้นะคะ
อืม
คือคนกำลังเฉลิมฉลองกันดีๆแคนซัสซิตี้ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยคนนับแสนคนนะคะ ออกมา ยืนอยู่ริมทางเพื่อที่จะรอต้อนรับขบวนของ Kansas City Chiefs นะคะที่เขาได้แชมป์มาเนี่ยปรากฏว่าท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมบนเวทีโอ้โหยิงสลุดนู่นนี่นั่นกันสนุกสนานเลยนะคะ
อืม
ก็เกิดเหตุการณ์มีคนร้ายมากราดยิง อย่างน้อย 3 คนนะคะก่อเหตุยิงปุ้งปังปุ้งปังเลย แล้วก็มีผู้เสียชีวิต
อืม
1 ราย มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 22 รายนะคะ ในจำนวนนี้
อืม
มีเด็กอยู่ด้วย 9 คน คิดดู คือแบบคนในเมืองอ่ะส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ออกมาคนเดียวเฉพาะผู้ใหญ่ถูกไหมเขาก็มากันครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
อืม
ทางด้านของ Stacey Grave ค่ะ หัวหน้าตำรวจของ Kansas City ก็ออกมาแถลงข่าวการจับกุมคนร้าย 3 คนที่ก่อเหตุกราดยิงนะคะ หลังจากที่จบขบวนพาเหรดฉลองแชมป์ซูเปอร์โบว์นะคะของ Kansas City Chiefs
อืม
ซึ่งเหตุการณ์นี้เขาก็แถลงออกมาว่าสรุปแล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิต 1 ราย ผู้ได้รับบาดเจ็บ 22 ราย ในจำนวนนี้ 8 รายมีอาการบาดเจ็บสาหัสค่ะ เขาก็บอกว่าผมรู้สึกโกรธมากนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ผู้คนออกมาฉลองกัน คาดว่าพวกเขาเนี่ยก็จะต้องออกมาฉลองท่ามกลางบรรยากาศที่มันปลอดภัย ไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันจะเป็นแบบนี้
อืม อืม
ขณะที่ทางควินตันลูคัสค่ะ นายกเทศมนตรีของเมืองแคนซัสซิตี้ก็บอกว่าผู้เล่นเอ่ยสตาฟโค้ชเอ่ยเจ้าหน้าที่ต่างๆของชีฟส์ทุกคนตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วนะคะ โดยตัวแทนของทีมชีฟส์ก็ออกมาแถลงข่าวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็พูดอะไรไม่ได้เนาะ
อืม
นอกจากต้องบอกว่าเรารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง เศร้ามากๆต่อเหตุการณ์นี้ และความรุนแรงที่เกิดขึ้นนอกสถานียูเนียนสเตชันตอนนี้ใจของพวกเราเนี่ยก็จดจ่ออยู่ที่เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายแล้วก็ครอบครัวของพวกเขา และชาวแคนซัสซิตี้ทุกคน
อืม
ทางด้านของ NFL นะคะก็ออกมาแถลงเหมือนกัน
อืม
แถลงข่าวทันทีเลยที่เกิดเหตุการณ์บอกว่า เรารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ หลังจบขบวนพาเหรดฉลองแชมป์ของ Kansas City Chiefs เราคำนึงถึงผู้เคราะห์ร้าย และเราขอขอบคุณนะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่พยาบาลทุกคนด้วยนะคะ
อืม
เนี่ย โอ้โหเซ็งเลย
นะ ครับแล้วมีคือ8รายเนี่ยอาการสาหัสด้วยนะนอกเหนือจากเรื่องที่ว่า
ใช่ค่ะ และยังไม่รวมอันนี้คือคนที่ได้รับบาดเจ็บที่เป็นทางกายภาพใช่ไหมแต่คนอื่นที่เขาบางคนก็กลัวเสียงปืนตื่นตกใจสภาพจิตใจคนอื่นๆอีก
เป็นเด็กตั้งหลายคน อืม อืม อือฮึ
ทางฝั่งของ สาธารณสุขอย่างโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเริ่มที่ Children Mercy ค่ะเป็นโรงพยาบาลเด็กนะก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันกับสื่อ KMBC TV บอกว่าตอนนี้ทำเต็มที่เลยพยายามดูแลคนไข้เป็นคนไข้เด็กนะคะมี 12 รายจากเหตุรุนแรง 11 รายเป็นเด็กแล้วก็ 9 รายมีอาการบาดเจ็บคือเป็นแผลที่เห็นได้ชัดว่าเป็นแผลที่โดนยิง
อืมอืมอืม
9 คนเด็กน้อยนะคะ
อืม
ส่วนโรงพยาบาลเซนต์ลุกก็ดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงตอนนี้มีคนที่อาการสาหัสอยู่1คนนะคะแล้วก็มีคนหนึ่งที่มารักษาตัวเองแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยก็ไม่ได้รุนแรงบาดเจ็บสาหัสถึงชีวิตแต่อย่างใดนะคะเนี่ยแหละมันก็เป็นอะไรที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเนาะ
อืม ครับ อืม
โอ้นะคะ
ก็
University of Kansas Health ค่ะแถลงว่าผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิง8รายเนี่ยก็ดูแลอยู่นะและมีอีก2รายที่อยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัสด้วย
รวมไปถึงผู้เล่นของ Kansas City Chiefs นะครับหลายๆคนก็โพสต์แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับแพทริกมาโฮมก็เช่นเดียวกันนะ
ค่ะ
ก็ Chiefs ก็ได้แชมป์ซูเปอร์โบว์สมัยที่ 3 ในรอบ 5 ปีนะครับชิง
ครับ
4 ครั้งได้
ค่ะ
3 ในรอบ 5 ปีหลัง นะก็เอาชนะซานฟรานซิสโก 49ers นะครับ 25-22 หลังต่อเวลาพิเศษนะครับ
แต่ว่า
ก็เป็นเหตุการณ์ที่
เนาะ
อีกครั้งหนึ่งแล้วนะที่เกิดขึ้นนะ
มันไม่น่าเกิดขึ้นอ่ะ อืม
กราดยิงนี่โอ้โหในสหรัฐก็พูดถึงมา
บ่อย
มันก็เริ่มจะบ่อยขึ้นนะ
บ่อยบ่อยตั้งแต่กราดยิงในโรงเรียนกราดยิงในที่สาธารณะต่างๆนะคะแต่อันนี้มันเกินไปเนาะ
ใช่ นั่นน่ะสินะครับ เนอะ
อืม
อ่ะ
คนแน่นมากเลยแล้วมาทำแบบนี้
โอเคนะครับก็ขอแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับเรื่องแบบนี้ไม่ควร่เกิดขึ้นเลยนะครับ
ใช
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา